สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านถ้อยเสียเจริญเฮดเดอร์ท้ายซอยสุขุมวิทห้าสิบกับผมช่างทอมนะครับ วันนี้เรามี Toyota Fortuner ตัวแรกนะครับเครื่อง หนึ่ง เค ดี สามพัน นะครับเข้ามาที่ร้าน มีอาการ ลูกค้าแจ้งว่าเวลาขับไปเนี่ยใส่เกียร์หนึ่ง ลากยาวไปพอจะเปลี่ยนเกียร์สองมีเสียงดังแป๊บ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 ในห้องเครื่องนะครับ รถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูงานกันเลย มาตรวจเช็คเนี่ยครับ ท่อแคทนะมันตัน ก็เลย เปลี่ยนท่อแทนแคทใบเนี้ย เป็นท่อแทนแคท ของใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนประเก็นปากท่อไอเสียด้วย นะแล้วเรามาดูแคทเดิมเนี่ย รถคันนี้วิ่งมาเนี่ยหาห้าแสนกิโลแล้ว เนี่ยแคทเดิมเนี่ย ตันมากเลยมีแต่คราบเขม่าวควันดำ นะฮะเราก็เลยเปลี่ยนท่อแทนแคท ให้เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ มีเปลี่ยนยางรีดน้ำกระจกประตูหน้าขวา ตัวนี้เป็นตัวด้านในเปลี่ยนเป็นของใหม่เรียบร้อยเป็นอะไหล่ใหม่แท้ศูนย์โตต้าไม่ใช่อะไหล่แท้ถอดหรือถอดจากคันอื่นมาใส่นะครับเปลี่ยนเป็นอะไหล่ใหม่แท้โตต้านะครับยางรีดน้ำกระจกประตูด้านขวาชิ้นใน แล้วก็ รถคันนี้เป็นลูกค้าประจำ ทำกันมาเนี่ยเป็นสิบปี นะก็เลยเปลี่ยนไอ้ รัด สายรัด cable tie ยึดกันชนหน้าให้แล้วก็เอาฟองน้ำใต้คานหม้อน้ำออกให้ แล้วก็มีอัจจระบีลูกหมาก อัจจระบีลูกหมาก อัจจระบีเพลากลางโฟวิว เพลาหน้าเพลาหลังนะอัดให้หมดเลย สนใจงานทำถ้อยเสียซ่อมรถติดต่อผมได้เลยช่าง Tomcharoenheader ยินดีบริการราคาเป็นกันเองโทรติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม หก สอง สาม ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หก สาม หก สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ ช่างทอมยินดีบริการราคาเป็นกันเองขอบคุณครับ